หวัดดีวัยรุ่นเมกาและชาวดูดใบเคี้ยวใบกันทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Car Parking นะครับทุกคนสำหรับวันนี้ถามว่าผมจะมาทำอะไรครับ วันนี้เราจะมาแต่งรถเป็น Toyota AE86 ครับ วันนี้เราจะเป็นคนส่งเต้าหู้ครับ หรือว่า takumi นักส่งเต้าหู้ในตำนานนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในด่าน Desert นะครับ ตอนนี้ผมได้แวะมาแบบว่ามาจอดแบบว่า เอารถมาจอดกินลมชมวิว เอ้าพูดถึง ae86 ก็เจอเลยนี่ไง ae86 ทุกคนเห็นไหม แต่มันไม่มีสติกเกอร์เว้ย แต่ผมมีนะ ผมจะแต่งให้เหมือนแบบในหนังเรื่อง Initial D เลย ทุกคนรอดูก็ได้เลยสำหรับรถที่ผมเอามาขับตอนนี้นะครับ ผมเอาเป็นคันนี้มานะครับในด่านนี้ตอนนี้เลยนะครับ เป็นรถชินจังครับ ผมเชื่อว่าถ้าผมปล่อยคลิปนี้ออกไปคงจะมีน้องๆหลายๆ คนนี่จำผมได้แน่นอน เพราะว่ารถผมนี่เด่นเด่นแบบเด่นมากครับนี่คันสีเหลืองคันเดียวใน map นี้เลยเห็นไหม แล้วก็เป็นรูปชิงจังอ่ะชินจันชินจัง ชิงจังหรือชิงจันวะนี่ฮะ ชิงจังถอดเสื้อผ้า เห็นบักกรอได้เห็นไหมเล็กๆ <laughs> ต้องบอกว่าลายนี้ผมนั่งแต่งเมื่อสักครู่นี้ครับ ไม่มีอะไรทำครับผมเข้ามาเล่นเกม car parking แล้วก็นั่งแต่งรถเล่นชิวๆเปิดเพลงฟังชิวๆครับ ก็ เล่นไปเรื่อยๆ ก็ได้ลายนี้ออกมาใส่ 350Z สำหรับรถคันนี้ครับ ใครที่อยากจะได้นะครับ ผมกดติดตามกดไลค์คลิปนี้ไว้ให้ผมเลยนะครับ เพราะว่าผมจะมา แจกให้กับ FC ที่กดติดตามช่องCoNelaครับ ผมจะมา stream แจกนะครับเดี๋ยววันไหนเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงนะครับผมโอเคครับก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมช่วยกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับทุกคนนะคนละ1ไลค์คนละ1 Subscribe ก็พอแล้วอ๋อมีคนมาชมรถเราตลอดเลยนะครับนี่คือผมมาจอดไว้ตรงนี้นานแล้วนะก็มีคนเดินมาชมเรื่อยๆนะครับได้เห็นไหมก็จะมีคนแบบว่าแวะมาเยี่ยมเยียนเอานี่คนนี้เดินผ่านก็นึกว่าจะมาชมแหมปะโถเอ้ยโอ้ยนี่มัน รถพี่ดอมหรือเปล่าวะคันนี้ ใช่เลยเนี่ยดอทเนี่ย โชว์คงโชว์เครื่อง แล้วพี่แกจะเบิ้ลเครื่องทำไมวะเนี่ย <laughs> จอดอยู่คนเดียวก็เบิ้ลเครื่องไปเรื่อยนะโอ้รถ414ด้วย แม่โอ้ตอนนี้ก็มีวัยรุ่นอเมริกาแบบว่ามาจอดรถเต็มเลยครับทุกคนนะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ4 ทุ่มนะครับเพราะว่าผมชอบทำคลิปเวลานี้ครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเป็นเริ่มทำการซื้อรถ ae86 กันเลยดีกว่าครับหลังจากนั้นครับทุกคนเราก็จะทำการเข้าไปที่ New Car ครับสำหรับ ae86 มันน่าจะอยู่ tier ระดับต้นๆครับหรือว่ารถระดับเริ่มต้นเลยผมคิดว่านะเพราะว่าจำไม่ได้แล้วนะครับ นี่ไงนี่ไง เจอแล้วอุ้ยตอนนี้เรามีอยู่นี่ว่าผมมีรถคันนี้อยู่เนี่ยเพราะว่ามันขึ้นราคา0 บาท แล้วเราไปดูในส่วนของการอัปเกรดกันสักหน่อยครับว่าการอัปเกรดเครื่องยนต์นี่ใส่เครื่องอะไรได้บ้างใส่ได้แค่เครื่อง V8 4.5 50,000 บาทตอนนี้ผมก็ใส่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แสดงว่ารถคันนี้ผมอัพไปแล้วนี่ว่าอ๋อยัง นี่ยังไม่ได้ใส่ให้หมด ผมว่าผมควรจะเปลี่ยนสีล้อเป็นสีดำครับ และสำหรับตัวล้อนะครับ เราจะเอาเป็นล้อไหนดีทุกผมยังไม่รู้เลยอ่ะเดี๋ยวผมขอแบบว่าเปลี่ยนสีรถดูสักหน่อยก่อน สีรถมันต้องสีจ้าๆแบบนี้ อันแหละใช่เลย สีล้อครับเอาเป็นสีดำนี่เป็นไง เอ้ย ขาดเหลือแค่ในส่วนของสติกเกอร์ และผมมีสติกเกอร์ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้สติกเกอร์นี้เดี๋ยวผมจะเอาแปะไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเผื่อใครที่อยากจะแบบว่าเอาสติกเกอร์ร้านเต้าหู้ไปแต่งใส่รถ ae86 อะไรแบบนี้แล้วหาไม่เจอเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ description แล้วกันทุกคนลองก๊อปไปแต่งกันได้นะครับนี่ครับทุกคนครับอ่ะนี่ตอนนี้ผมก็วางมาละในส่วนของสติกเกอร์ ร้านนะครับมันจะอยู่ทางนี้หรือเปล่าวะ นี่ประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมขอดูต้นฉบับแป๊บหนึ่งว่ามันใช่แบบนี้หรือเปล่าในการวางอ๋อผมทำผิดไอตัวที่มันมีวงเล็บอะทุกคนเนี่ยไอที่มันเป็นวงเล็บอะก็คือ มันจะตัวเล็กกว่าอันหน้าไอด้านหน้าเนี่ยไอตัวภาษาญี่ปุ่นด้านหน้าในวงเล็บมันจะตัวเล็กกว่าเดี๋ยวผมทำการแต่งใหม่สักครู่หนึ่งขอใหญ่นิดนึงอ่ะ จากนั้นผมก็จะทำการเอาไปวางอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้คือเอามาวางไว้ก่อน ทุกคนตอนนี้ผมก็ก๊อปมาละแต่งั้นก็วางไปเลยครับปึ๊บ นี่ไอตัวเนี้ยมันจะเล็กกว่า เอามาอย่างวะเนี่ยออกมาแล้วลืมเปลี่ยนสี ไอตัววงเล็บเนี่ยมันจะเล็กกว่าครับผมปึ๊บมันจะเป็นประมาณเนี้ย มันจะเป็นประมาณเนี้ยเนี่ยสมจริงเลย โอ้โหนึกว่าของจริงแม่ เดี๋ยวผมว่าผมจะควรจะปรับไอ ตัวนี้ให้มันใหญ่กว่านี้ ปึ๊บโอ้ ใช่เลยครับแบบนี้เลยครับนี่ เหมือนในหนังดิ โอ้โห เดี๋ยวมันมีชุดแต่งอะไรหรือเปล่าสำหรับ ae86 โอ้โหเดี๋ยวนะ <laughs> ส่งเต้าหู้ก็จะเท่เกินไปถ้าใส่สปอยเลอร์อันเนี้ย ท่านผู้ชมครับผมรู้สึกว่าล้อไม่ค่อยเหมือนผมรู้สึกว่าอันนี้มันเหมือนกว่านะไหนไอ้ล้อเนี่ย ผมรู้สึกว่าล้อนี่มันใส่แล้วมันที่กว่า ผมว่าขอใส่เป็นล้อนี้แล้วกันเอาสีดำนี่แหละ โอเคครับทุกคนผมคิดว่าน่าจะเอาไว้ประมาณนี้ก็น่าจะเพียงพอละเดี๋ยวดูเซตจูนหน่อยโอ้โหเซตจูนโคตรเดิมๆเลยแล้วปรับในส่วนของ Final ลงมาสัก 3.90 ประมาณนี้พอละนี่แหละครับไม่ต้องแต่งอะไรมากมายครับแค่มีสติกเกอร์ร้านเต้าหู้ที่ชื่อว่าฟูจิวาระตรงนี้ก็น่าจะ เหมือนในหนังเรื่อง Initial D หรือว่าเหมือนในชีวิตจริงแล้วนะครับแต่เราไปทำการแบบว่าเอาไปจอดโชว์คนในเกมสักหน่อยก่อนที่เราจะไปทำการส่งเต้าหู้กันเอามาแล้วครับผมเดี๋ยวผมขอเอามาจอดดูรีวิวอีกสักนิดนึงแล้วกันถ้าเราเปิดไฟเนี่ยผมคิดว่ามันจะเท่กว่านี้นะเดี๋ยวลองเปิดไฟสิ แน่โอ้โหมันได้ว่ะมันได้ ใช่เลย โอ้โหนี่มัน Initial D Initial D โคตรเหมือนเลยทุกคนครับเป็นไงครับทุกคนให้ผมในการแต่งครั้งนี้กี่คะแนนคอมเมนต์มาเลย บอกเลยว่าสุดจัดครับเหมือนยิ่งกว่าต้นฉบับอีกครับบอกเลย ดูมีแต่คนอยากได้ ผมบอกเลยถ้าผมเอาไปขายนี่ เดี๋ยวเรานี่แบบว่า เฮ้ยเดี๋ยว เพิ่งทำคลิปไปเมื่อวานว่ามันมีคนชอบมาขโมยแต่ตอนเนี้ยจะโดนขโมยแล้วเฮ้ยมีคนสนใจรถ ae86 เราหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยมีคนมาดู F มีคนมาดู F อะไรล่ะมีคนมาดู AE เราเป็นไงขับ F1 มาด้วย รถเราเหมือนกว่า เป็นไง แค่เห็นสติกเกอร์อย่างเดียวทุกแบบคนก็มามุงแล้วอะครับโทษทีพอดีพี่มันหล่อเกินอะ <laughs> เห็นแค่สติกเกอร์ร้านเต้าหู้ฟูจิวาระคนก็มามุงแล้วเป็นไงความหล่อนี่แบบไม่เข้าใครออกใครอยู่แล้วเป็นไงบอกเลยว่าสุดจัดมีแต่คนอยากได้บอกเลยเห็นไหมทุกคนแค่มีแค่ตรงนี้เห็นไหม แค่ไอ้ตรงสติกเกอร์ร้านฟูจิวาระมันก็เหมือนแบบเหมือนมากกันนะเพราะว่าปกติในเกมเนี่ยมันจะไม่มีไอ้ตัวภาษาญี่ปุ่นตัวนี้มาให้ไงมันก็เลยไม่เหมือนคนนี้เป็นเจ้าของรถอันนี้อ่ะโอเคอันเดี๋ยวผมจะขึ้นให้อ่ะ เอาขึ้นให้โอเคเรียบร้อยไปส่งเต้าหู้ รถส่งเต้าหู้ขึ้นรถสไลด์แล้วอะไรวะเนี่ยบอกแล้วว่าแบบเอามาจอดโชว์แป๊บเดียวก็มีคนมามุงเยอะแยะครับเพราะว่ามันเป็นรถที่แบบว่าแบบ ใครๆก็รู้จักอ่ะ เป็นชื่อร้านก็ไอตัวภาษาญี่ปุ่นไอตัวใหญ่ๆเนี่ยคือจะเป็นชื่อร้านฟูจิวาระแล้วก็วงเล็บมันจะเขียนว่ารถใช้ส่วนตัวอ่ะเป็นไงโอ้โหอย่างกับคนญี่ปุ่นผมเนี่ยเป็นไงรู้ได้ยังไงวะว่าเขาแปลมาให้แล้วไง <laughs> ตอนนี้ก็โอเคเขาเอาผมมาลงแหละคือไอ้น้องรถพี่ไม่ได้พังนะน้องน้องจะมา พาพี่มาส่งที่ร้านซ่อมแบบนี้มันไม่ได้นะน้อง มันน่าจะเปิดฝากระโปรงได้นะรถคันนี้มันจะเป็นอะไรที่เท่มากกว่านี้ โอเคครับได้เวลาที่เราจะไปส่งเต้าหู้เลยครับ โอเคเราจะล็อกรถทำไมวะเนี่ยแล้วท้ารถสไลด์แข่งเลยเอามา <laughs> ท้ารถสไลด์แข่งเลยเนี่ย ยอมรับคำท้าหน่อย นี่ โอเคมา ae86 มาท้ารถสไลด์ครับผมอยากจะรู้ว่ารถคันนี้เนี่ยมันสามารถ burn ยางได้หรือเปล่าวะ โอ้ burn ไม่ไหวครับ <laughs> แรงม้าน้อยเกิน burn ไม่ไหวมา น้องไม่ต้อง burn หรอกน้องยังไงพี่ก็แพ้น้องอยู่แล้วอ่ะไม่ต้อง burn หรอกยางอ่ะเสียเวลามาเข้ามาแข่งเลย ออกตัวอย่างพุ่งครับ โอ้โห อย่าว่ามันไม่แรงนะเนี่ย แม่ ผมน่าจะชนะนะเนี่ย เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป 9.95 วิครับ เอาใหม่อีกเป้าเอาใหม่อีกเป้าน้องเขาไม่น่าจะแข่งแล้วเอ้าแข่งเฉยโอเคมาได้จริงๆ ae86 มันไม่ได้โดดเด่นในเรื่องความแรงนะครับแต่มันโดดเด่นในเรื่องการเข้าโค้งการดิฟอะไรแบบนี้ครับนะ ก็คือมันดังมาจากการ์ตูนนั่นแหละ การเข้าโค้งแบบดิฟลงเขาไอกินะอะไรแบบเนี้ย แต่คือในเกมนี้มันไม่มีเขาไอกินะไง เราก็เลยไม่ได้ไปดิฟลงเขา แล้วเราลองเอาไปจอดโชว์อีกสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมอยากจะรู้ว่าจะมีคนสนใจสติกเกอร์ร้านฟูจิวาระหรือเปล่า นะ แค่สติกเกอร์ก็ทำให้รถเราโดดเด่นได้นะครับคือไม่ได้แต่งอะไรเลยจริงๆแต่งแค่สติกเกอร์อย่างเดียวเนี่ยคือแบบเป็นอะไรที่แบบ คนเขาสนใจนะเห็นไหมเห็นไหม มีแต่คนอยากได้มีแต่คนมาจอดดู โคตรเหมือน บอกเลย ล็อกรถไว้ก่อนจะมีคนมาขโมย ก็มีคนมาชมรถเราอยู่นะจะทำเป็นเล่นไปนะเนี่ยเห็นไหม แล้วก็มีคนแบบว่าสนใจใน ae86 อยู่นะครับหรือว่าผมคิดไปเองวะ ถ้าผมเอาไปจอดขายนี่จะมีคนซื้อหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองท้าแบบว่ารถที่เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวมันจะมีขโมยปะ มันจะมีขโมยไม่ได้ เราต้องขึ้นรีบขึ้นรถเราเฮ้ยเดี๋ยวมันกำลังมีคนวิ่งมาดูว่ะ สงสัยมาดู ae86 เราครับ มาน้องมาดูเลยนี่ รถของจริงอยู่นี่รถของจริงอยู่นี่นี่อ้าวก็เรียกว่าจะมาดูแม่ปะโถที่ไหนได้วิ่งไปดูคันนั้น <laughs> เป็นรถเขาเองดีกว่า มาชมรถผมหน่อยครับนี่ ae86 ครับรถส่งเต้าหู้ในตำนานครับพวงมาลัยขับขวาด้วยนะครับรถเอเชียรถญี่ปุ่นครับบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวฟ้าวโตโยต้า ae86 ใช่นะครับโอเค นะฮะไม่มีใครมาชมเลยตอนแรกก็นึกว่าแบบจะมีคนมามุงเยอะไงเห็นสติ๊กเกอร์ร้านฟูจิวาระแต่ตอนนี้เริ่มไม่มีคนมาดูแล้ว ผมคิดว่าเราควรจะหาท้าคนแข่งสักหน่อยครับท้าแลมโบสิแลมโบแรงมาเท่าไหร่โอ้ย 1,700 ยังไงก็สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับดูชื่อผมซะก่อนเอ้าเดี๋ยว <laughs> ผมท้าแลมโบกินี่แต่ทำไมเป็นรถสไลด์วะเนี่ย อะไรวะอ่ะเริ่มงงแล้วตอนนี้ มา รถสไลด์รับใช้บริการอ้อ มารถสไลด์ปะทะทาคูมิ เข้าโค้ง มันน่าจะมีโค้งนะ อ๋อความเร็วก็ไม่ธรรมดาครับไปที่200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับทุกคน ชนะเฉย 9.88 ครับ เอ๊ะเป็นไงไม่ได้เล่นรถรักไม่ได้เล่นสเต็ปด้วยนะ อ่ะจะแข่งอีกอะ มาได้ถ้าจะแข่งอีกผมก็จัดให้จัดให้จัดให้ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่อยากจะได้ในส่วนของสติกเกอร์ร้านฟูจิวาระสำหรับ ae86 คันนี้ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ description แล้วกันนะครับทุกคนสามารถมาก๊อปที่ ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้โอ้ยทำไมรถพี่แกมันแรงขึ้นวะนะ เฮ้ย เอ้ยผมว่าไม่ใช่ละผมว่าไม่ใช่ละ ตอนแรกวิ่ง10 กว่าวิแต่ตอนเนี้ยลงมา9 วินะผมเฉย
เกินปุยมุ้ย
เฮ้ยรถกระบะว่าไงจะแข่งเหรอมา โอเคเขาสไลด์ลงรอผมละ ไป โอเคไปเลยไป <laughs> เดี๋ยว เอาเกมค้างเกมค้าง เดี๋ยว ผมไปขึ้นหลังรถสไลด์แล้วมากดแข่งแล้วเกมมันค้างเอา แชะวะแชะ <laughs> เพลงอินเชียลดีโอ้ยมันมีคนเอา AE86 มาเหมือนกันว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคืนปุยมุยคืนปุยมุย เฮ้ยมัน เห็นรถผมแล้วแบบยอมไม่ได้อะไรแบบนี้เหรอเฮ้ยแต่สติ๊กเกอร์คุณไม่เหมือนนะผมบอกไว้ก่อนสติ๊กเกอร์คุณไม่เหมือนนะของผมเหมือนกว่านะครับโทษที ของผมนี่ขายได้ราคามากกว่านะครับ ทุกคนครับตอนนี้ผมรู้แล้วว่าจะทำอะไรดี เพราะว่า ถ้าผมจะรถไม่แข่งเนี่ยต้องบอกเลยว่ารถผมสู้ใครไม่ได้เลยครับเพราะว่ารถแรงม้าผมมันแค่600ดังนั้นเราจะสมมติด้วยการแบบว่ารับผู้โดยสารเหมือนกับว่าเราจะไปส่งเต้าหู้ เฮ้ยไม่เอาดีกว่า เราเอาเป็นการส่งอันนี้ดีกว่า เอ้ยอันนี้มันอยู่ตรงไหนวะ มันไม่ได้อยู่ตรงนี้นี่หว่านี่ตรงนี้ระยะทาง6 กิโลเมตรส่งอะไรส่งปูนด้วย โอเคดีกว่าส่งไม้ไป เราจะถอยไปเอาพ่วง เราจะไปส่งเต้าหู้กันครับทุกคนมาเราได้งานละ สวบไปส่งเต้าหู้ โอ้ <laughs> โห อันนี้ข้างหลังรถนี่คือถุงเต้าหู้นะครับทุกคนไม่ใช่ถุงอะไรนะไม่ใช่ถุงปูนนะแต่ผมขอเปลี่ยนมุมกล้องก่อน ไอ้มุมกล้องนั้นมันอยู่ตรงไหนมันหายไปไหน นี่ ปึ๊บเอาไม้ไกลแบบนี้ปั๊บ ที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างหลังนี่ไม่ใช่ถุงปูนนะครับอันนี้คือถุงโอ้โอ้โอ้โหยกล้อเลย อันนี้คือถุงแบบว่าถุง ae86 เอ้ยอะไรคือถุง ae86 มันคือถุงเต้าหู้ อันไหนครับไป นี่ ชะวะชะ ชะวะชะ ae86 ว่าเต้าหู้ไปส่ง ผมจะไปส่งเต้าหู้ ยาฮู กดไมค์พูดในเกมด้วยนะ <laughs> มันมีคนกดขำด้วย ไป เวลาที่เราจะไปส่งเต้าหู้แล้วโคตรเกลียดเลยครับทุกคนเอาจริงๆนะ นี่ครับ คือพอดีว่ารถเราเนี่ยมันไม่มีไอ้ที่ใส่เต้าหู้ครับก็เลยจำเป็นต้องพ่วงแบบนี้มาเอาครับไปทุกคนเราจะไปแบบความเร็วแบบเร็วมากๆนะเราจะเข้าโค้งแบบทาคุมินี่ไงทาคุมิ เต้าหู้เละหมด แม่แค่โค้งแรกนี่ก็เละแล้วเดี๋ยว cancel งานก่อน cancel งานก่อนไม่ไหวไม่ไหวครับเรารับงานใหม่ เราไปเอาเดี๋ยวเอางานที่จุดเดิมนั่นแหละอ่ะโอเคไป โอ้แม่มันเข้าโค้งแบบทาคูมิไม่ได้อะทุกคน ทำไมมุมกล้องมันไกลยังวะเนี่ย ผมอยากจะเข้าโค้งแบบว่าเหมือนตอนที่แบบว่าลงเขาอากินะอะไรแบบเนี้ย ชะวะชะ ถ้าผมเอาเพลงต้นฉบับมาใส่เลยมันจะติดลิขสิทธิ์ว่ะมันจะติดลิขสิทธิ์ไม่ได้ โอเค มารับพ่วงใหม่มารับพ่วงใหม่ผมจะไปส่งเต้าหู้ โอเค นี่คือเต้าหู้ชุดที่2ของเราที่จะไปส่งลงเขาอกินะในวันนี้เดี๋ยวขอปรับมุมกล้องออกใหม่สักนิดนึงก่อนไอ้ให้มันเห็นพ่วงด้วย เอา รถโอ้โหโคตรหนักเดี๋ยวรถเป็นไรวะเนี่ย โอ้โหเอาตัวเยอะแล้ว ชาวชาชาวชา ชาวชา เต้าหู้หล่นหมด โอ้ยโอ้ my god ไม่ได้ ลงไปเก็บเอาเต้าหู้ครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็เก็บเต้าหู้มาได้ทั้งหมดกี่ถุงก็ไม่รู้ เอ้ยเดี๋ยว อะไรวะเนี่ย อะไรมันมีคนเอารถสไลด์ขึ้นรถสไลด์อีกทีนึงไงเดี๋ยวผมต้องเอาไปแจมเดี๋ยวผมจะเอา ae86 ที่มีพ่วง ไปแจมอีกทีนึง ได้หรือเปล่าวะ โคตรเกลียดเลย ชาวชาชาวชาชาวชา โอ้ยอยากหาเลยวะถ้าใครไม่รู้ไอชาวชามันคืออะไรนะครับมันก็คือเพลงใน หนังเรื่อง Interior D นั่นแหละครับ Initial D ฮะมันเป็นเพลงแบบว่าตอนพระเอกดิฟลงเขาอกินะอะไรแบบเนี้ย ชาวชา โอ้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 เต้าหู้พังหมดแล้วตอนเนี้ย ตกลงไม่ได้ไปส่งนะเอามาเกรียนเฉยๆแล้วเนี่ยโคตรเกรียนเลยเนี่ยจะว่าไปเนี่ยผมก็เกรียนเหมือนกันนะเนี่ย เอามาจอดขายได้ไหม จอดขายดิ ขาย ae86 พร้อมพ่วงนะครับขายพ่วงด้วยเอาไปเลยฟรีๆ เอาไปเลยราคาเฮ้ยมันมีคนขึ้นว่ะเฮ้ย
ให้ผมขึ้นหน่อยครับ ให้ผมขึ้นหน่อยครับ
เดี๋ยวผมจะลองเอาขึ้นแล้วเขาได้ยินผมหรือเปล่าวะ ผมจะเอาพ่วงไอ้ตัวนี้ขึ้นไปด้วยมันจะขึ้นได้ไหม
เอาพ่วงลงหน่อยครับ
โอ้ย ไอ้ยังวะเกินไปหัวนะ ไอ้ยังวะเนี่ยเกินไปหัวนะ รถผมมันเป็นอะไรก่อนเดี๋ยว ขาเจ้าจ้า